มาแล้วนะครับสำหรับคลิปทดสอบเกมบน iPhone 14 Pro นะครับผมทั้งหมด 6 เกมที่ขึ้นบนปกคลิปไปเนี่ยก็จะมีการทดสอบกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับอยู่ผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow นะครับผมสำหรับเกณฑ์ในการทดสอบช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับขั้นแรกเนี่ยแสงจอสูงสุดนะครับผมเสียงเนี่ยเปิดดังสุดนะครับผมแล้วก็ Wi-Fi เนี่ยผมจะต่อเป็นบน Wi-Fi 5 GHz นะครับผมเพราะว่าผมต้องการที่จะได้ความแบบ stable ความนิ่งนะครับผมในการทดสอบนั่นเอง ในส่วนของ iOS เนี่ยผมจะใช้ iOS 16.0.3 นะครับผมเพราะว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วในวันที่ทดสอบณวันนี้นะฮะก่อนที่จะไปดูว่าการทดสอบแต่ละเกมเป็นยังไงนะครับผมขอแนะนำเคสสั้นๆจากทาง DEVILCASE นะครับผมก็จะมีตัวที่เป็นสีใสแบบนี้แล้วก็จะเป็นสีม่วงอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมได้พูดไปในคลิปก่อนๆแล้วโดยการทดสอบเนี่ยผมก็ใช้ตัวเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับการใช้ทั้ง2ตัวว่าใช้บนเคสแบบนี้เนี่ยอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันร้อนหรือว่ามันจัดการความร้อนได้ดีไหมเวลาใส่เคสเนี่ยผมรู้สึกร้อนน้อยลงไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวไปสรุปกันในท้ายคลิปแต่ว่าถ้าใครสนใจเคสแบบนี้เนี่ยลิงก์การสั่งซื้ออยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะมาที่เกมแรกกับ Genshin Impact นะครับผมได้ลองปรับกราฟิกสูงสุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลองทั้ง 60 fps แล้วก็ 120 fps แล้วนะครับช่วงแรกๆไม่เกิน 30 นาทีเนี่ยทำได้แบบลื่นๆเลยนะครับผมบนกราฟิกสูงสุดเรียกว่ากราฟิกค่อนข้างที่จะสวยงามแสงจอสีจอเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะการหมุนการกดต่างๆของตัวละครภายในเกมเนี่ยทำได้ลื่นและแม่นยำดีนะครับแต่เมื่อเราเล่นไปสักพักแล้วเนี่ยหลังจากที่เป็น 30 นาทีผ่านไปแล้วทั้งแบบ 60 เฟรมและ 120 เฟรมเลยตัวเครื่องเนี่ยก็จะเกิดอาการแสง drop ให้ได้เห็นนะครับผมแล้วก็จะมีอาการกระตุกตามมาเรื่อยๆซึ่งถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับผมในความเป็นมือถือแบบนี้โดยรวมเนี่ยผมถือว่าทำได้โอเคมากๆนะฮะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเล่นลื่นๆยาวๆเลยเนี่ยผมแนะนำให้ปรับกราฟิกลงมาหน่อยเนาะจะได้ความลื่นที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแสงจอเนี่ยอาจจะเกิดการ drop ช้ากว่านิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ใกล้ๆเดิมนั่นเองนะฮะถัดมาเกมที่ 2 กับ PUBG Mobile นะครับกราฟิกเนี่ยผมปรับสูงสุดทั้งหมดแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของ frame rate เนี่ยผมปรับเกือบจะสูงสุดนะฮะส่วนอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่าปรับสุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกไปนั่นเองครับจากการเล่นเนี่ยหลังจากผ่านไปประมาณ 30-40 นาทีเนี่ยจะเจออาการแสง drop ให้ได้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมเนื่องจากว่าผมเนี่ยปรับกราฟิกที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับผมมันก็เกิดการแสง drop ได้ค่อนข้างไวหน่อยในส่วนของ frame rate เนี่ยถือว่าเกาะช่วง 60 เฟรมได้ดีมากๆนะครับผมอาจจะมี drop บ้างแต่ว่าอยู่ 60 เฟรมอย่างแน่นอนนะครับผมเรียกว่าเล่นได้ลื่นๆเลยสำหรับการสัมผัสตัวจอนะครับผมการตอบสนองเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับผมในการหมุนมุมกล้องหรือว่าการกด scope ขึ้นมาเนี่ยถือว่าทำได้แม่นยำแล้วก็ทำได้ลื่นมากๆครับการเล่นเนี่ยผมถือว่าไม่พลาดแน่นอนนะสำหรับเกมนี้ถัดมาเกมที่ 3 กับ ROV นะครับผมกราฟิกเนี่ยผมปรับสูงสุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ Soft Light หรือว่าการปรับภาพแบบกราฟิกต่างๆเนี่ยเปิดทั้งหมดแล้วนะครับในการเล่นเนี่ยผมถือว่าทำได้ลื่นเลยนะในกราฟิกแบบสูงแบบนี้นะครับ frame rate เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกาะแบบ 60 เฟรมนิ่งๆตลอดเวลานะครับผมจะเป็นแบบ 58 59 60 59 60 แบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเราเล่นไปในระยะเวลาที่นานประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ drop ลงไปถึงประมาณ 57 เฟรมเลยนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผมก็รู้สึกว่ามันทำได้ค่อนข้างลื่นอยู่ไม่ได้แย่เลยนะฮะในการสัมผัสต่างๆเนี่ยมีการตอบสนองที่ทำได้ดีนะครับผมการออก skill ในการกดต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้แม่นยำเลยทีเดียวครับถัดมากับเกม Apex Mobile นะครับผมเกมนี้เนี่ยผมปรับกราฟิกสูงสุดทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมอาจจะมีปรับลงมาเล็กน้อยในช่วงของ frame rate นะครับผมเพราะว่าถ้าต้องการกราฟิกสูงสุดเนี่ย frame rate มันจะเปิดสุดๆไม่ได้นะฮะในการเล่นเนี่ยผมถือว่ามันเกาะ 60 เฟรมได้ตลอดตลอดเลยนะเพราะว่าผมดูในส่วนของมุมจออยู่เรื่อยๆนะครับผมมันก็ไม่ได้แบบ drop ลงมาแบบเยอะๆอะไรขนาดนั้นนะครับผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะทำได้ลื่นเลยในการปรับกราฟิกสูงสุดแบบนี้ การเลื่อนหมุนต่างๆของตัวจอในส่วนของการที่จะหมุนทิศทางของตัวละครเนี่ยผมถือว่าทำได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ลื่นเลยนะครับผมเวลาที่เราเล็งแล้วก็ต้องการจะเลื่อนตามศัตรูเนี่ยมันทำได้แบบแม่นยำแล้วก็ตามตัวศัตรูได้แบบแม่นๆเลยนะฮะส่วนของกราฟิกสีสันต่างๆเนี่ยตัวจอสามารถแสดงออกมาได้ดีนะครับผมกราฟิกเนี่ยสูงสุดก็แน่นอนว่าสวยอยู่แล้วนะครับผ่านไปประมาณ 30-40 นาทีเนี่ยเราก็จะเจออาการแสง drop เหมือนกับตัว PUBG เลยนะครับผมเนื่องจากเราปรับกราฟิกค่อนข้างสูงเนาะการที่จะเกิดแสง drop ต่างๆเนี่ยช่วงเวลาประมาณนี้มันก็จะเกิดได้ง่ายแล้วนะครับแต่โดยรวมๆเนี่ยผมถือว่ามันทำได้แบบเลื่อนๆเลย 60 เฟรมตลอดทั้งเกมแน่นอนฮะมาถึงเกมที่ 5 นะครับผมสำหรับ Call of Duty Mobile เกมนี้เนี่ยผมปรับกราฟิกสูงสุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะผมมันมีบางอย่างที่อาจจะเปิดไม่ได้ด้วยเนื่องจากข้อจำกัดนะครับผมแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยผมถือว่าสูงสุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะในการทดสอบเนี่ยผมจะทดสอบบนโหมด Team Deathmatch นะฮะหลังจากเล่นไปหลายๆตาเนี่ยแสงจอก็ไม่ได้เกิดอาการ drop ให้ได้เห็นนะครับผมแล้วก็เล่นอยู่บน 60 เฟรมแบบลื่นๆเลย การเลื่อนจอต่างๆนะครับผมการกดยิงต่างๆเนี่ยถือว่าตามตัวศัตรูได้ดี แล้วก็การเลื่อนเนี่ยทำได้ดีแม่นยำดีนะครับแล้วก็เมื่อผ่านไปหลายๆตาแบบ 4-5 ตาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เจออาการแบบกระตุกแบบชัดเจนให้ได้เห็นนะครับผมก็ถือว่าทำได้เยี่ยมมากๆเลยในส่วนนี้ มาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับ Free Fire Max ตรงนี้เนี่ยผมปรับกราฟิกสูงสุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของหัวข้อการตั้งค่าในส่วนของโหมดของ Max นะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยผมก็เปิดทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ในการเล่นเนี่ยการหันตามตัวละครนะครับผมศัตรูต่างๆ ในการเล็งในการยิงเนี่ยผมถือว่าทำได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ถือว่าทำได้ลื่นมากๆนะครับในส่วนของการกดต่างๆเนี่ยผมถือว่าการตอบสนองเนี่ยทำได้ไวแล้วก็แม่นยำนะครับสำหรับการเล่นเนี่ย frame rate จะเกาะช่วง 60 เฟรมตลอดตลอดเลยนะครับผมไม่มีอาการ drop เลย แต่ว่าแสงเนี่ยเราจะเริ่มเจออาการแสง drop ช่วงประมาณ 40 นาทีผ่านไปแล้วนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมถือว่าเกมนี้เนี่ยทำได้ลื่นนะครับผมการแสดงผลต่างๆเนี่ยทำได้ดีการตอบสนองทำได้ดีนะครับผมถือว่าทำได้โอเคดีมากๆเลยฮะมาถึงในส่วนของการสรุปกันแล้วนะครับผมสำหรับ iPhone 14 Pro เนี่ยมันก็คือเรือธงจากทาง Apple นะครับผมฉะนั้นเนี่ยคุณจะหาความเป็น iPhone ที่มันจะลื่นกว่านี้ในปีนี้เนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็ในตลาดตัวนี้มันก็คือ top 3 top 5นะครับผม top 10 ของการที่คุณจะเล่นเกมได้ลื่นๆแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกมต่างๆเนี่ยผมถือว่ามันทำได้ดีแล้วก็ลื่นมากๆนะอย่างเกมในส่วนของ Genshin นะครับผมคุณสามารถเปิดโหมด 120 fps ได้นะครับผมหรือว่าเกมต่างๆอย่าง Apex เนี่ยถ้าคุณไม่ต้องการภาพสวยสุดคุณก็สามารถทำ frame rate ได้ถึง 80 เฟรมกันเลยทีเดียวโดยรวมๆเนี่ยผมถือว่ามันโอเคมากๆแล้วนะครับผมในส่วนของการกินแบตเนี่ยมันจะกินแบตอยู่ช่วงประมาณ 20 23ถึง25 นะครับผมใน 1 ชั่วโมงเนี่ยมันจะกินอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ในการเล่นเนี่ยผมถือว่ามันก็ค่อนข้างกินแบตได้โอเคนะในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะกินช่วงประมาณ 25%โดยประมาณนะครับผมถึง 26 ประมาณเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องศึกษาแบตเตอรี่ก่อนนะครับผมฉะนั้นมันก็จะต้องกินเยอะหน่อยนะครับผมแต่ว่าพอมันผ่านไปเนี่ยมันก็จะลดลงประมาณ 23 22 ประมาณนี้นะครับการจัดการแบตเนี่ยเราได้ลองให้มันแบบได้ศึกษาแบตหน่อยในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยมันก็ทำได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการที่ว่ามันจะมีอุณหภูมิเกิดขึ้นกับตัวเครื่องเนี่ยมันก็เรียกว่าปกตินะครับผมเมื่อผมลอง test เป็นแบบว่าไม่ได้ใส่เคสเนี่ยการไม่ได้ใส่เคสเนี่ยอุณหภูมิมันก็จะสัมผัสถึงมือเราได้ค่อนข้างง่ายและไวหน่อยนะครับผมแต่ว่าพอเราใส่เคสเนี่ยมันก็จะลดในส่วนของความร้อนความอุ่นไปได้เยอะประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบว่าไม่รู้สึกเลยนะไม่ใช่นะครับผมในส่วนของอุณหภูมิเนี่ยขึ้นไปไม่เกินประมาณ 45 องศานะครับผมจากจุดเดิมที่อยู่ 30 กว่าองศาเนี่ยขึ้นไปประมาณ 45 ผมถือว่ามันจัดการในส่วนของอุณหภูมิต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็เมื่อเราเลิกเล่นเกมเนี่ยมันก็สามารถจัดการความร้อนความอุ่นต่างๆเนี่ยให้กลับมาเป็นปกติได้ค่อนข้างที่จะไวแล้วก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ iPhone 14 Pro เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถซื้อมาเล่นเกมได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็คุณสามารถเล่นได้ลื่นอย่างทุกเกมแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับการทดสอบเกมจากผมเตอร์ TechLifeNow นะครับผมหวังว่าทุกคนจะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบเนี่ยฝากกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าคลิปนี้ผมเตอร์ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ